และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงละครแห่งชาติเขตพระนคร เพื่อทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ Four Royal Orchestra Suites for His Majesty King Rama Ten โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา โดยเสด็จในการนี้ด้วย การนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระประสงค์ในการสืบสานรักษาต่อยอด งานดนตรีของวงดุริยางค์ Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ บี เอส โอ ให้เจริญก้าวหน้าตามพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ Royal Bangkok Symphony Orchestra และได้ทรงระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านการดนตรี ทั้งแจ๊สและดนตรีคลาสสิก เป็นที่ยอมรับและยกย่องไปทั่วโลก มาเป็นแรงบันดาลพระทัยที่ทำให้ทรงเรียนรู้และทรงรักดนตรีมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เกิดเป็นพระปณิธานในการร่วมอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะแขนงนี้ไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าของประเทศชาติสืบไป การแสดงดนตรีประกอบด้วยสี่บทเพลง ซึ่งเป็นบทเพลงพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้แก่ The Story About Horse Helen Henry หรือเรื่องราวของม้าเฮเลนเฮนรี่ Adobe of Metamorphosis หรือตึกอิฐแห่งการเปลี่ยนแปลง Lost in Mystical Garden หรือหลงทางในสวนเวทมนต์ และ Serenity หรือความสงบ อำนวยเพลงโดยมิเชลทินคิน วาทยากรชาวเบลเยียม ผู้อำนวยการด้านดนตรีประจำวง และมีนักดนตรีรับเชิญจากวงเวียนนาฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกมาร่วมบรรเลงดนตรีด้วย สาม คน คือนายแดเนียลฟอสชาวเออร์ ผู้ควบคุมรับเชิญ และบรรเลงไวโอลิน นายลาดิสลาฟพาร์ผู้บรรเลงฮาร์ฟ และนายโรเบิร์ตเนกี้ผู้บรรเลงเชลโล ทางนี้วงดุริยางค์ Royal Bangkok Symphony Orchestra ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า ในฐานะชมรมวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ต่อมาได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิชื่อมูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อวงว่า Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ บี เอส โอ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ อาร์ บี เอส โอ อยู่ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารแบ็คบ็อกซ์ถนนวิทยุเขตปทุมวันทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่าย หกสิบ ปีวิถีแสงสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อแสดงผลงานภาพถ่ายของสมาชิกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายเช่นศาสตราจารย์ภูลเกตจำรัดนายจิตจงคงมั่นและผลงานศิลปินช่างภาพรุ่นใหม่เพื่อสะท้อนวงการถ่ายภาพของไทยผ่านสายตาช่างภาพแต่ละยุคสมัยและเป็นแหล่งข้อมูลให้คนรุ่นหลังได้ย้อนกลับไปศึกษาถึงความคิดมุมมองและจินตนาการผ่านเลนส์ที่มีต่อสังคมวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมในประเทศไทย ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ร่วมจัดแสดง สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีสมาคมได้จัดทำหนังสือรวมภาพ หกสิบ ปีวิถีแสงและหนังสือ Happening City Shot เล่าเรื่อง เล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย หกสิบ ภาพที่สะท้อนความเป็นไปในปัจจุบันรวมทั้งกิจกรรมการถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้จากช่างภาพชื่อดังตลาดนัดศิลปะและการประกวดภาพถ่ายผู้สนใจเข้าชมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง